เขมรดันโขนไม่ขึ้น โขนงานวัด หรือจะมาแข่งกับโขนพระราชทาน ในสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรดันโขนแล้ว แต่ก็ดันไม่ขึ้น จนทำให้ชาวไทยต้องหัวเราะ และถามเขมรว่า โขนนั่งราวงานวัด คณะบัลเล่ต์หลวงเขมรเนี่ยนะ จะมาแข่งกับโขนพระราชทานในสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง เหมือนเอาโขนแสดงอีเวนต์ทุนหลักแสน มาแข่งกับมหกรรมการแสดงโขนที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของไทย ทุนหลายร้อยล้าน ไม่ต้องกล่าวถึงโขนวัดสวาย ที่แข่งได้ก็แค่โขนสดของไทยก็ยังลำบากเลย หรือโขนโรงนอกหน้าเมรุ ยังห่างราวฟ้ากับเหว ถามจริง เวลาเคลมว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ ไม่อายบ้างหรอ เที่ยววิ่งโล่ขอชาติโน้นชาตินั้นมาสอน ขอชาตินั้นชาติโน้นขอเข้าไปเรียนโขนในประเทศของเขา มันต้นฉบับยังไงครับเขมร และทางเขมรเองนะครับ ก็อ้างสิทธิ์ในโขนมานานแล้ว โดยมีประเด็นดราม่าหนักๆ ในปี พ.ศ. 2561 ที่โขนเขมรได้เข้าไปบรรจุในยูเนสโก และเขมรก็อ้างว่าไทยลอกเขมรมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาอ้างในช่วงเวลานี้ และชาวไทยก็งง เขมรเป็นลูกรักของยูเนสโกหรือยังไง ให้บรรจุแล้วบรรจุอีก และบรรจุก่อนโขนไทยเสียด้วยซ้ำ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า โขนที่ดีที่สุดของเขมรน่าจะเป็นโขนพระราชทรัพย์ โขนหลวงในวังยังสู้โขนไทยที่แสดงตามงานศพหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ได้เลย ไม่ต้องถึงขั้นเทียบชั้นกับโขนพระราชทาน โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ แค่โขนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ในแต่ละจังหวัดยังดีกว่า ส่วนโขนตามโรงเรียนของไทยหลายๆ โรงเรียน ดูดีกว่าโขนวัดสวายอย่างเทียบไม่ติด ทั้งการรำ เครื่องแต่งตัวหัวโขน ของไทยเรามีความวิจิตรศิลป์มาก อยากเชิญชวนชาวกัมพูชา เปิดใจให้กว้าง และชมโขนพระราชทานตอนใดตอนหนึ่งที่มีอยู่ใน YouTube อยากให้ดูทักษะของนักแสดงมันต่างกันอย่างไร ดนตรี ฉาก คำร้อง การพากย์ ระบบแสงสีเสียงเป็นอย่างไร ในด้านศิลปะ ครูไทยจะไม่สอนให้ดูถูกศิลปะของผู้อื่น แต่เมื่อทนไม่ได้ที่ถูกดึงศิลปะชั้นสูงไปเปรียบเทียบกับอะไรที่ไม่มีระดับแบบนี้ อยากให้คนเขมรเข้าใจว่า ไม่ควรเอาศิลปะชั้นต่ำมาเปรียบเทียบ การทำร้ายจิตใจชนชาติอื่นด้วยวิธีนี้ ในวันหนึ่งคุณจะมีแต่ศัตรูรอบด้าน ไม่ช่วยให้ดูมีอารยธรรมเทียบชนชาติไทยได้เลย ควรยอมรับความจริง ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า นาฏศิลป์โขนละครไทย ไม่ใช่ใครจะดูได้นะครับ มันก็เหมือนกับที่คนไทยไปดูโอเปร่าหรือบัลเล่ต์ ถ้าไม่มีสูจิบัตรให้อ่านทำความเข้าใจเรื่องสรุป มันจะไม่เข้าใจเลยว่าเขาแสดงอะไรอยู่ แล้วยิ่งเขมรความรู้รอบตัวต่ำมาก รามเกียรติ์เขาจะรู้ไหมว่ามันคืออะไร เขมรมีวรรณกรรมโบราณกี่เรื่อง เรียนกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า บอกได้แค่ว่า เมื่อก่อนกัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของไทย ก่อนที่จะโอนให้ฝรั่งเศส ราชวงศ์ไทยได้ส่งครูนาฏศิลป์ไปสอน แต่ฝั่งนั้นได้ของดีแต่ไม่รู้จักต่อยอด เหมือนกับคนไทยให้คันเบ็ด แต่กัมพูชาเอาคันเบ็ดนั้นทำเป็นถ่านฟืนสุมไฟ ไม่ได้ต่อยอด พอเห็นเพื่อนได้ปลาตัวใหญ่ และตกได้ตลอด กัมพูชาจึงอิจฉา และนึกอยากได้จึงแย่งของไทยตลอด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มีข่าวว่าเขมรส่งคนมาจ้างช่างไทยไปทำเครื่องโขนแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ผมคนลาวครับ ตั้งแต่เกิดมา ตอนยังเด็กผมติดละครเรื่องโขนหรือรามเกียรติ์มาก ชอบดูมาก แต่ไม่เคยดูของกัมพูชานะ แต่จู่ๆเขาก็เอาไปขอขึ้นเป็นมรดกโลกได้ยังไง งงมาก อันนี้ไม่ได้ว่านะครับ ของแบบนี้ต้องย้อนไปดูตั้งแต่สมัยพุทธกาลถึงจะรู้ว่าของใคร แต่ช่วงที่เขมรแดงแตก คนไทยเขาไปช่วยฟื้นฟู และนำการแสดงพื้นบ้านซึ่งก็คือโขนไปแสดง แต่ไม่นึกเลยว่าเขาจะบอกว่าเป็นของเขา สู้ๆครับคนไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เหมือนเอาสินค้าตลาดนัดมาสู้กับสินค้าไฮเอนด์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอเห็นประเทศเราทำโขนดีทำโขนดัง มาบอกว่าเป็นของตัวเองเลย โขนมีมาตั้งนานแล้ว คนสมัยก่อนเขายังไม่อะไรเลย แต่พวกคนสมัยนี้ พอเห็นว่าเหมือนหรือเขาทำดีกว่า ก็ออกมาพูดออกมาแสดงความเป็นเจ้าของ ไม่อายประเทศอื่นบ้างหรอ เขาก็มีเขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนเลย แล้วยังจะโยงเรื่องอื่นอีก เอาหมดทุกอย่างเลยไหม จะดูซิว่าเขมรจะทำได้ดีเท่าประเทศไทยไหม ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ปล่อยให้มันได้อายทั่วโลก หรือว่ามันไม่อาย อันนี้ก็ไม่รู้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เคมซะอลังการ ของจริงนึกว่าหุ่นกระบอก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ของเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะ มีแต่เด็กที่ยังไม่รู้ความกับคนเขมรเท่านั้นที่คิดจะเอาดีเอาเด่นเข้าตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เทียบกับโขนไทยเมื่อ 50 ปีก่อนยังไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แหกตายูเนสโก สอดไส้โขนวัดสวาย หวังเคมโขนไทย เหมือนเอาโบกตอยื่น ใส่ชื่อรองกุนขแมร์เข้าไปด้วย แต่ของจริงของปลอมโลกเขาดูออก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ใครจะกล้าไปสอนต้นตำรับ เขมรมีความรู้เท่าไหร่ก็พัฒนาต่อยอดเอาสิ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แต่ที่จัดแสดงโขนในโรงละครแห่งชาติเขมร เริ่มก๊อปเหมือนขึ้นเรื่อยๆ เพราะซื้อหน้ากากกับสไบไทยมาใส่โชว์นักท่องเที่ยวแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า เป็นอดีตทาสที่ไม่เคยเจียมตัว แพ้ไทยทุกอย่าง แต่ลำพองว่าเป็นต้นตำรับ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ